น้อง
จ้า ยิ้มยิ้มหวาน
น้องเรียกมังกรน้อง
หันมายิ้มหวานก่อนเลี้ยงกล้องไหม
มังกร
หันกล้องอ่ะยิ้มหวาน
ยิ้มหวานนี่แหละ
ยิ้มใส่กล้องก่อน
ยิ้มยิ้ม
ถ่ายรูปไหม อ่ะยิ้มหวานก่อน
พอดีแต่ว่ากับตาตู่
เออเอา ห่อข้าวต้มพี่น้องมื้อเนี่ยมื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นกับบุญข้าวสาก
ยิ้ม
เออได้กินข้าวไหม้ก้อนหมูแล้วอีหล่ะ อีหล่าไปหมุนป้าสิล่ะแล้วได้กินข้าวไหม้
ว่าเราเป็นอย่างดี
หลายขนาดเลยกล้วย
ไม่ตื่นขึ้นเลย
เก้าหวีเอาโลดเฮ็ดไว้ ห่อลงไปทึ่ง ใส่
สามพี่น้องกับพ่อมดว่าติสามบ้านกับพ่อมด
ใส่ในถั่วดำนำยายเอ๋
สามบ้านกับพ่อมด
กับน้องทับทิมมาวันเอ้ยมาห่อซอยมื้อนี้
ยาจ้อยบ่ได้กินกล้วยหวานแล้วยาจ้อย เอามา
ที่แรกนัดกันว่าสิมาตั้งหลายคนหาหกคนมีแต่วันนี้มีแต่ผู้ยากผู้ใดก็ได้ก็เลยห่อสองสามคนนี่แหละ ห่อฮอด2 ชั่วโมงบ่ได้หน่อยดอก
ยิ้มใช่ไหม
อ่ะยิ้มยิ้มหวานเลยยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้พี่น้องบ้างนะ
<laughs>
เยอะข้าวโพดเนาะ
มันเที่ยข้าวโพดบ่มไว้ตั้งแต่โดนแล้วแม่แต่
ก็หาคำ
<laughs> มื้อหาค่ำแม่เท่าปานนี้แม่เนาะอันนี้ก็เลยเอากล้วยนี่มันเที่ยข้างหลายก็เลยเอากล้วยปาดซะแล้วเอาคลุกใส่ข้าวสารกับเข้าตู้เย็นไว้ว่าซั่นมันสิเที่ยแล้วนี่ มันเป็นน้ำเลย
ยิ้มหน่อย
บ่มกล้วย สามเคี่ยโลด อีกสองเคี่ยนั่น เอาแจกคน <laughs> อีกเคี่ยหนึ่งเอาเลยเนาะอีกเคี่ยหนึ่งแจกคนอีกเคี่ยหนึ่งอันมานี่ เหลืออยู่หันเคี่ยหนึ่ง แต่ว่ามันหน่วยบ่งามเดิยายเอ๋อมื้อนั้น
อืม
บางที ที่เหลืออยู่หันหน่วยน้อยๆแต่ว่าหังหวานอยู่
งามไป เดี๋ยวปองเอาให้นี่ตัวบ่น้อยเนี่ย
หวานดีอยู่
เด้อยายแว่นเด้อมาหากระต้มใส่สุข่อยเด้อ
ยายแว่นก็โทรไปเอิ้นมื้อเช้าก็ว่าบ่ได้มา ว่าเจ้าบอกว่าเราสิมาเนาะก็เลยโทรไปหาเจ้านั่นก็
เออเพิ่นว่าสิมาปลูกมันแก้วพุ่นดอกมาปลูกมันแก้วเอิ้นคุณเด้อพุ่น
โอ้
มาปลูกมันแก้วพุ่นนะ
มันแก้วกับขวดเบิ่งขวดอันที่ปลูกใหม่แหมได้หวดหนึงพอดี มันบ่หลายเพราะว่ามันเพิ่งปลูกเนาะมันหัวน้อยๆอยู่ก็เลยเอาแต่หัวใหญ่เรียกเอาแต่หัวใหญ่ นึ่งไว้แล้ว ยังเอาเมียใส่ข้าวสาก
อ๋อ ปานนี้ละตองจะห่อง่ายเนาะ บ่ได้แตก
ก็ตัดไว้แต่พุ่นแล้ว แต่พร้อมตัด
อันนั้นเอาไว้ในคอกไก่อยู่หั่น เหี่ยวหมดแล้วสินบ่
เหี่ยวแล้ว
ตัดยอดมัน แต่ว่ายอดมันโป่งบักงามเนาะ อันเอาไปปลูกมาโป่งโกโดกระดางาม
เหี่ยวแล้ว บ่เอา
โป่งอัน อากลากอยู่ซะละ ถือฝนซะละเนาะ
วันบัดเวลาก็มาซื้อตองก็ตัดให้เพิ่นก็ เจ้าของก็ตัดไว้
โอ้ย ดีจัง ขายหอดตองมันเนี่ยปองแล้วก็ได้ขาย
เอาเพิ่นมาซื้อเนาะ คันเพิ่นมาขอก็ให้เพิ่นแล้ว ให้ซื่อๆแล้ว คันเพิ่นซื้อก็ขายแล้ว
เออ ผู้ใดสิมาหาขอเนาะ เฮ็ดยากก็ดอกแม่ เออ
มาผู้ขอก็มี
ยายปองเราก็ได้ขายเด้ ได้ผู้นำผู้ละ 30 40 ผู้นี้แล้ว
ก็ขาย
ของเราก็บ่สวนใหญ่ดอกแต่ว่ามันบ่มีเนาะ
คนละ 10
บ้านใหญ่เนาะ บ้านใหญ่
ผู้ใดมาขอเขาก็ให้ ผู้ใดมาซื้อเขาก็ขาย
แล้วปลูกหม่องใด
สวนยางพะนะ อยู่ฝาก เออ ฝากอัน ฝากเฮียนผู้ใดไปน่ะ มอมอน่ะ ติดทางแหม ติดอัน ติดห้วยพะนะแล้วว่า ติดลำห้วย
ฝากเฮียนไม่ซ่อม ฝากลงสีเขา
เออ เออ ฝากลงสีไปละ หังอยู่ฝั่งพุ่น อยู่ฝั่งอัน ไปทางเฮียนคนพุ่น เฮียนผู้ใดอยู่หั่นน่ะ เฮียนเฒ่านง เฮียนผู้ใดบุ เฮียนป้านง เฮียนผู้ใด
น้อง
เฮียนผู้ใดบุ ข่อยบ่จักเพิ่น แต่เฮียนมีน้องข่อยก็บ่เคยเห็นลาวเสีย เฮียนป้านง น้องนิด
โอ้
เฮียน แต่เฮียนเขาคน ตำ
โอ้ย บ่ไปพุ่นดิเด้อ
ว่าสายนั่นไหม สายทั้งหมด
เออ อัน
เฮียนนี่